ทุเรียนในฤดูกับทุเรียนทวายทําไมราคามันต่างกันมากราคาสินค้าต่างๆไม่ใช่เฉพาะทุเรียนนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับอุปสงค์อุปทานและความต้องการของผู้บริโภคปลายทางปลายทางผู้บริโภคมีความต้องการเยอะของมีน้อยมันก็จะทําให้ขายได้ในราคาที่สูงราคาจะแพงเท่าไหร่แต่คนต้องการมันก็ขายได้ช่วงนั้นเนี่ยคนไม่ได้ต้องการเยอะมีสินค้าผลิตออกมาในเวลาเดียวกันเยอะมากๆมันก็ทําให้ราคาตกลงได้ะคะ่ะพูดถึงเรื่องราคาของทุเรียนในฤดูกับนอกฤดูเรามาดูราคาของปีนี้กันก่อนนะคะ2,567มีนาจนถึงมิถุนายนคตะวันออกราคาาก็จะะอยู่่ทีปรมณ 150 160บเบญจพรร์บางสายพันธุ์ก็ขึ้นไปที่200 230 250 260ก็มีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นทุเรียนในฤดูของภาคใต้ตอนบนจังหวัดชุมพรนนะครศรีสุราษฎร์ธานีบางเจ้าก็จะได้อยู่ในราคาประมาณ120 130 140 150มันขึ้นอยู่กับว่าออกช่วงไหนแล้วพอในฤดูของภาคใต้ตอนลา่างโดยเฉพาะสาจังหวัดภาคใต้ราคาเนี่ยก็จะดิ่งลงมากมเลยะ ADC ก็อยู่ประมาณ90 80หรือร้อนึงมันแล้วแต่พื้นที่อะค่ะทีนี้ค่ะก็จะมาถึงทุเรียนทวายก็จะออกช่วงประมาณตุลายาวไปจนถึงกุมภาของ หน้าเลยราคาก็อาจจะอยู่ค่อยๆขึ้นแต่ระดับมาตามแต่ละเดือน A B C 110 120 130 160 180าพิสถ้าพีคสุดๆเลยเนี่ยต้องเป็นทุเรียนทวายที่ออกในช่วงของก่อนตุ่จีนคนจะตัดสินใจคนจะอยากได้ทุเรียนมีความต้องการสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาต่อกิโล240 250 oh, <no. S 1> ก็เป็นไปได้ปีที่แล้วมีชาวสวนบางรายขายได้ราคานี้มันก็ทําให้ขายได้ราคาดี